สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดสวีทเลนน่านะครับผมการ์ดนี้ผมก็หมดไปหลายพันเพชรนะกว่าจะได้น้องมาครอบครองนะปะเราไปดูความสามารถของน้องกันนะ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ จัดพื้นที่คอนเสิร์ตบนพื้นที่ของฉันนะครับ ความสามารถของคอนเสิร์ตนะ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสามนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่คอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีโอกาส หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ยกเลิกความสามารถต่างๆของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เช่นนะครับ ยกเลิก การยกเว้นของฝ่ายตรงข้าม ยกเลิกนะครับ การ ทาสีของฝ่ายตรงข้าม ยกเลิกการทอยเต๋าต่อนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเบิ้ลนะครับ แล้วมาตกพื้นที่คอนเสิร์ตของเราเนี่ย ก็จะถูกยกเลิกไปนะครับ จะไม่ได้ทอยต่อนะครับ ยังไม่หมดนะ อีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาตรงแลนด์มาร์คที่เรา ยืนนะครับ ถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ ห้าเปอร์ ความสามารถนี้ก็เป็นความสามารถของบัตรเชิญนั่นเองนะครับ มาตอนที่ความสามารถที่สองนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะมีโอกาส หกสิบเจ็ดเปอร์นะครับ อันนี้เราพูดไปแล้วนะครับ ก็คือยกเลิกนะครับ ยกเลิก การยกเว้นของฝ่ายตรงข้าม ยกเลิกการ ทาสี ยกเลิกการทอยเต๋าต่อนะ ยังไม่หมดนะ ใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตก คอนเสิร์ตนะครับ คอนไอตกเมืองคอนเสิร์ตที่ไม่ใช่แลนด์มาร์กนะ มันก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กให้เรานะครับ แต่ถ้านะครับตก แลนด์มาร์กที่มีคอนเสิร์ตก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สุ่มจัดคอนเสิร์ต แต่ถ้านะครับ แต่ถ้าคอนเสิร์ตมันมันเต็มหมดทุกเมืองแล้วนะครับ มันก็จะสุ่มไปยังพื้นที่ว่างนะ ส่วน buff ของน้องนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จ่ายค่าผ่านทางใช่ไหม หลังจากจ่ายค่าผ่านทางเสร็จนะครับ แล้วก็จะจ่ายค่าทาสีนะครับ แล้วก็ทาสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเราสอง turn นะครับ ยังไม่หมดนะ อีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ก็จะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ จะไปพื้นที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ความสามารถของ buff เนี่ยก็เป็นความสามารถของบอร์ด paint นั่นเองนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศหรือแปลนยานนั่นเอง รองเท้าโล่นะครับ ปืนหมัดสวิตช์แล้วก็หมวกไทเทเนียม เซตนี้นะครับ เซตนี้มันอาจจะ มีปัญหานะครับ ก็คือ ฝ่ายตรงข้ามจะจบวิกเนี่ยมันไม่มีการวิกนะ เราต้องล้มเท่านั้นไปเราเอาไปเล่นเลยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา
เย้
เจอกับ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไดออนนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ตัวอะไรเอ่ย ตัว dark หรือตัวธรรมดาเราอยากรู้ เป็น Dark ไดออนนะครับโอ้โหมาในสายทาสีนะครับน้องก็น่าจะเป็นสายวิกแหละ อ่าอันนี้ความสามารถของขวัญสวิตนะเดินหน้าถอยหลังนะครับ
Double สี่
เอ อ ขึ้นที่ไปแถว ก่อสร้างนะครับปั๊บนะครับอ่าคอนเสิร์ตติดไหมเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
คอนเสิร์ตไม่ติดนะครับคอนเสิร์ตไม่ติดโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์ไม่จัดคอนเสิร์ตนะ น้องไม่ชอบร้องเพลงใช่ไหม น้องไม่ชอบร้องเพลงใช่ไหมฟับอ่าคอนเสิร์ตมาแล้วครับถ้าคอนเสิร์ตติดก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับนี่รูปแสงคอนเสิร์ตนะ
ตาฉันแล้ว
ไป
Double แปด
อืม โดนแล้วนะครับคอนเสิร์ตติดนะครับอ่าแล้วก็สุ่มสร้างคอนเสิร์ตนะครับ
การได้มาสำเร็จ
เนี่ย คอนเสิร์ตติดตรงเนี้ยไม่ได้สุ่มเนี่ย <laughs> มันมันสร้างคอนเสิร์ตเลยนะครับสร้างคอนเสิร์ตเลย อ่าเดี๋ยวเราไปวางเมืองไว้ก่อน
เก้า
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยแบนยันปั๊บเข้าไปอ้าวคอนเสิร์ตนะครับเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์ไม่ติดนะครับโอ้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์ก็ติดมั่งไม่ติดมั่งตามอารมณ์มันนะ อืม รองเท้าโล่เราสร้างกลุ่มป้องกันให้อยู่นะ
สิบสอง ขโมยสำเร็จ
โอ้ยลูกกวาดเราไปแล้ว อย่างไรอย่างไร
Double สอง
เบิร์นสองนะครับเขาน่าจะ รีบนะครับรีบ รีบจบวิกอ้าว
การได้มาสำเร็จ
เขาชาร์จครบสามครั้งนะครับแล้วก็ดักนะครับดักทุกเมืองออกกอเปล่าออกก็ออกออกพร้อมลบมากๆเลย
Double สี่
ก็ถอยสองไปครับถอยสองไป
สิบสอง ขโมยสำเร็จ
ยังไงกลับเมืองนะกลับเมือง
การได้มาสำเร็จ
อืม
ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์คไปเดี๋ยวเราไปชกกันลำบากแล้วเดินหน้าก่อนเดินหน้าไปก่อนลูกเดินหน้าไปก่อนเอ
Double สอง
อ ขึ้นย้ายไปแถวไปตัดเมืองที่มีเมล็ดพันธุ์ก่อนฟับยกเว้นนะครับยกเว้น
ไม่นะ
ยกเว้นนะครับยกเว้นฟับ
ยึดเมืองได้แล้ว
แล้วก็ไปพื้นที่ที่อยู่ใกล้นะครับไปพื้นที่ที่อยู่ใกล้โดนไหมเนี่ยคอนเสิร์ตติดนะครับโอ้โหหมวกระเบิดทุบไปทีนึงเอ้ย
การได้มาสำเร็จ
โหดทวะโหดทวะ โหดแท้โหดแท้ ขึ้นที่ไปแถวขึ้นที่ไปแถว เอ่อสร้างครับเราจะจบวิกก่อน
ตาฉันแล้ว
ได้ไหมเบิ้ลสองได้ไหมลูกเบิ้ลสองได้นะครับเบิ้ลสองได้
สอง
แผ่นยานติดไหม
ตาฉันแล้ว
ย่อแผ่นยานไม่ติดครับหมัดโอ้หมัดไม่ถอยหลังนะหมัดไม่ถอยหลังอ้าวเดี๋ยวเรา ถอยห้าไปก่อน ยังไงวะยังไงวะผ่านไหมเนี่ยเอาผ่านนะครับผ่าน
อยากเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแดงฉานเผื่อรองเท้าโล่มันออกนะไปแถวกันเราก็จะได้จบวิกได้นะครับ เออไปลงคอนเสิร์ตแล้วกันเนาะ ฟับอืม โอ้โห เสียดายนะครับเสียดาย เสียดายรองเท้าไม่ไปแถวยังไง ไลออนนะครับ
สิบสอง
เบิ้ลสิบสองไป ยังไงวะ อืม หมวกระเบิดเขาสุ่มนะครับสุ่ม
Double สอง
สุ่มทาสีนะ เอาแล้วเอาแล้ว
การได้มาสำเร็จ
อืม ดักอีกแล้วโอ้โหหมวกเราหมดยังวะหมวกเราเหลืออยู่หนึ่งครั้งนะครับ
Double สี่
ยังไงยังไงออกเกาะไหมออกเกาะนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลย ว่าแต่มันชาร์จดีมากๆเลยเนี่ย ต่อยติดไหมอ้าวถอยมาตกเมืองเรานะปึ๊กก็ไปอีกนึงโอ้โหยกเลิกไหมเนี่ย
ขโมยสำเร็จ
ยกเลิกหรือเปล่า เอ้ยเหมือนจะไม่ยกเลิกนะแต่ว่าบอร์ดเพนเขาไม่ <laughs> นี่นะไม่ยกเว้นนะครับ
ยอด
สู้ไหมเนี่ยน้องสู้ไหมเนี่ยทาสีเราไปแล้วโอ้โห
ชิโย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตาฉันแล้ว
เราจะทำไงดีวะเบอร์สองได้ไหม
ห้า
ออกห้าเลยโอ้เยี่ยมเลยลูกเอ้ย
การได้มาสำเร็จ
โอ้ยเบิ้ลสองออกห้า
สิบ
<coughs> ยังไงวะยังไงวะเพื่อน
ขโมยสำเร็จ
เฮ้ยถ้ามันสุ่มสร้างเมล็ดพันธุ์ตรงนี้แพ้เลยเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ชิโย
โอ้โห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 
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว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 
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เราต้องมาตรงนี้ก่อนวะมากันตรงนี้ก่อนมากันตรงนี้ก่อน โดนลูกคอนเสิร์ตมาเออคอนเสิร์ตมาอยู่นะคอนเสิร์ตมาอยู่เออเออเออใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึง ยังไง ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยอืม
การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวเราต้องไปทาสีนะครับต้องไปทาสีตรงนู้นน่ะ
Double สิบสอง
ตันใจทอยสิบสองมาเฮ้ยยกเลิก skill ไหมเนี่ยปึ๊กก็ไปดึงยกเลิกนะครับยกเลิกโอ้โหซื้อต่อไม่ได้นะยกเลิกซื้อต่อไม่ได้เดี๋ยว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 
ชิโย ตาฉันแล้ว
โอ้ผมลืมเปลี่ยนลูกเต๋าด้วยนะครับผมลืมเปลี่ยนลูกเต๋าด้วยโอ้ยเยี่ยมไปเลย
สอง
เพลงแดงฉันเดี๋ยวเราจะไปทาสีไง
การได้มาสำเร็จ
เอ้ยเอ้าทุบเมืองเราเฉยเลยโอ้โหเดี๋ยวเราไป
ไม่นะ
ทาสีนะครับทาสีเสร็จปั๊บนะครับแล้วก็ ยกเว้นแล้วไปพื้นที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับเรียบร้อยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ต่อเลยนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ้าว เจอกับสวีทเลนน่านะครับเอาแล้วเอาแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เดี๋ยวเล่นคนที่สองนะ
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ชื่ออะไรวะเนี่ยอวอนเหรอ โอ้ว้าว ยังโหดเลยนะครับดูดก็มา
Double สี่
แกนหลุมดำก็มาพร้อมมุดมากๆอุปกรณ์เขียนแบบนะครับไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ <laughs> แผ่นขโมยบัฟอ่ะเออแผ่นฟ้าเออแผ่นฟ้าแผ่นฟ้าเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Double สอง
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
การได้มาสำเร็จ
รอเราทอยก่อน <laughs> รอเราทอยก่อน ว้าว
Double สอง
สีดำไปวางนะครับอ้าว มุดกลับเมืองนะมุดกลับเมืองยังไง ปึ๊กก็ไปหนึ่งจ่ายไปเนี่ย ว้าวจ่ายจ่ายนี่ป่ะจ่ายเพื่อเชิญเราป่ะ
ตาฉันแล้ว
ก็น่าจะจ่ายแหละแต่ว่ามันเชิญไม่ได้นะเพราะว่าเราเรามีโล่นะครับเรามีโล่ป้องกันอยู่
สี่ขโมยสำเร็จ
เอ้ย ไปแถวนะครับไปแถว ยังไงโดนไหมเนี่ยแปนการไม่ติดนะครับหมัดไม่ออกนะครับโอ้เยี่ยมไปเลยลูก
ตาฉันแล้ว ห้า
อย่างวะ เอ้ย โดนสิเออไปแถวไม่รองเท้าเนี่ย รองเท้าไปในแถวนะครับรองเท้าไปแถวนะรองเท้าไปในแถวว้าไปทีนึง
การได้มาสำเร็จ แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แดงแดงฉันแดงฉัน เชิญไหมเนี่ย
ชิโย
ยังไม่เชิญนะครับยังไม่เชิญอ่าห้าสิบห้าเปอร์ถ้าไม่เชิญเนี่ยก็บวกเพิ่มนะครับตอนนี้เป็นหกสิบเปอร์ไปละ
สิบเอ็ด
ถอยเป็ดไป
ขโมยสำเร็จ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นรอละก่อนรอละก่อนเอ้ย
ตาฉันแล้ว
หมัดไม่ออกนะหมัดไม่ออก ถอยก้าวไปอ้าวถอยไม่เอาอะไรเขาเลยนะครับถอยไม่เอาอะไรเลย
เก้า ขโมยสำเร็จ ชิโย
ไม่มีอะไรออกนะไม่มีอะไรออก โอ้โหอย่างวะ
Double
หมัดไม่ติดนะครับหมัดไม่ติด
ขโมยสำเร็จ
เหลือเชิญนะเหลือเหลือความสามารถเชิญที่ผม ยังไม่เชิญเลย ถอยตีไปนะถอยตีไป
สี่ ตาฉันแล้ว
ไปไปไปเราจะเชิญแล้วกันไม่เตะนะเราจะเชิญ เราจะเน้นเชิญถอยกลับหลังไปก่อน วับทีนึงเออเอ้ยลืมเปลี่ยนลูกเต๋าอีกแล้วอ่ะ
Double สิบสอง
เออผมลืมเปลี่ยนลูกเต๋าอ่ะทุกคน
ตาฉันแล้ว
เอ้ย ถอยถอยถอยไปก่อน
Double สิบสอง
ปั๊บอ่า
การได้มาสำเร็จ
เราทอยตกคอนเสิร์ตนะครับเมืองที่มีคอนเสิร์ตใช่ไหมมันก็ มันก็นี่เลยนะมันก็สร้างแลนด์มาร์คเลยนะครับ เออ เดี๋ยวถ้าเราไปตกใช่ไหมมันมันก็จะสุ่มสร้างคอนเสิร์ตใช่ไหมอ้าวไม่สุ่มสร้างคอนเสิร์ตอ่ะเชิญนะครับเชิญเชิญไปแล้ว
ขโมยสำเร็จ
ปึ๊กก็ไปยกเลิกไหมยกเลิกนะครับถ้ายกเลิกเนี่ย
เย้
เขาจะไม่ขโมยนี่หรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
เขาจะไม่ขโมย buff หรือเปล่าอ้าวไม่ตัดการนะไม่ตัดการ
สิบเอ็ด
ยกเลิกไหมอ้าว หรือเปล่าวะ
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เออย้ายเป็นแดงจันอ่ะมาเอาไงลูกเชิญไหม ไม่เชิญนะครับบวกเพิ่มใช่ไหมบวกบวกเพิ่มห้าเปอร์เออว้าว
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แบงแดงฉันแบงแดงฉันมา
ชิโย
เชิญดิโอ้ไม่เชิญนะครับโอ้เชิญยากอยู่นะเออ มันน่าจะให้มาเยอะกว่านี้เนาะน่าจะให้มาสักเจ็ดสิบเปอร์ไปเลยให้มาทำไม
สิบเอ็ด
พอปลอมปแหลมเนี่ยเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตาฉันแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอยเบิ้ลกับหลังได้ไหม ทอยเบิ้ลกับหลังอ่ะลูกเบิ้ลกับหลังอ่ะเฮ้ย
Double สี่
นั่นแหละสวยงามปึกกันไปนิดนึงอ้าวชิบหายเลยเรา
ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน
เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัดการเราไม่ตัดแล้วทำไมของเขาตัดวะ ตัดการ์ดหกสิบห้าตัดโอ้โหตัดการ์ดเจ็ดสิบผมไม่ตัดว่ะทุกคนงงงงไปดิงงไปดิตัดการ์ดเจ็ดสิบไม่ตัดอ่ะ เฮ้ยขายก่อนปะ ขายก่อนแล้วกันอ่ะ
ไม่นะ
ขายก่อนขายก่อนยกเลิกไหมเนี่ยอ้าวยกเลิกเลยนะครับยกเลิกยกเลิก skill เลยนะ ยกเลิก skill ไปเลยไม่ได้ถอยต่อเลยจากที่เราเบิ้ลอยู่
Double สอง
ถูกยกเลิกไปเลย ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยจะแพ้เอาเนี่ยทำเล่นไปเนี่ย
Double
เฮ้ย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  บ้า จะโหดเกินไปแล้ว
ห้า
ถอยห้าไปทีนึง ยังไงวะ
ขโมยสำเร็จ
ขโมยเงินมาละขโมยเงินมาละเราเรามีหน้าที่ขโมยเงินแล้วโอ้โห ยอดไปเลยเราจะทำไงเราถึงจะไปตัดเมืองก็ได้วะเนี่ย เออ เบิร์นอยู่นะครับเบิร์นอยู่เชิญนี่ลูกเชิญหน่อยไหว้แล้ว
สิบ
<laughs> ใบแดงฉันโอ้ตังค์ไม่พอเชิญอีกนะ เออไปแถวนะไปแถวปั๊บไปทีนึง เออใบแดงฉันใบแดงฉันเชิญไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยไม่เชิญนะครับไม่เชิญเดี๋ยวนะ ตังค์ไม่พอเชิญแหละเมื่อกี้มันเลยไม่เชิญ
สี่
เอ้ยยังไงเนี่ย โดด รองเท้าไปแถวดิ
การได้มาสำเร็จ
เออ รองเท้าไปแถวนะครับไปแถว
มาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแดงฉันแดงฉัน ถุงทางนี้เนี่ยนี่นี่นี่ตรงนี้โอ้โหเฮ้ยมียกเลิกการเชิญด้วยนะโอ้โหยกเลิกการเชิญสิบเปอร์ออก
ชิโย
บ้า แหม
เก้า
ยกเลิกการเชิญสิบเปอร์ออกนะครับน้ำตาไหลเลยเราเออ
ตาฉันแล้ว
ยังวะ ว่าจะไม่ให้มันตายจังหวัด <laughs> เราต้องเตะแล้ววะเออไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแย่ว่ะเตะไปเลยเออนั่นแหละ
สิบสอง ขโมยสำเร็จ
โดดไปทีนึง
ตาได้มาสำเร็จ
โอ้ยกเลิกสิบเปอร์ออกงงไปดิเราอ่ะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวไปกันก่อนนะ แปดลูกแปด
สี่
ถอยไม่เอาอะไรเลยว่ะเออ
ชิโย
ถอยไม่เอาอะไรเลยเด้เราเนี่ย ขายนะครับขายมีออฟมันกู้ปะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เอ้ยไม่ได้ถอยต่อนะไม่ได้ถอยต่อเอ้ยตกเนี่ยคอนเสิร์ตเราไม่ได้ถอยต่อนะ ยังไงวะยังไงวะ
สิบสอง
ปั๊บ เชิญนะปึ๊กเข้าไปทีหนึ่งโอ้โห ดับดิ้นไหมดับดิ้นไหมเรียบร้อยนะสองบี
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไปสักตานะครับอีกสักตาหนึ่ง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับยุนลังนะครับเราต้องรีบจบแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ้าวไม่ได้ถอยก่อนด้วยเอาแล้วเอาแล้วเจอยุนลังสู้ได้ไหมเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ยังไงวะยังไงวะยุนลังโอ้ยยุนลังเอากันวิกมาด้วยนะครับเอากันวิกมาด้วย สุดยอดสุดยอดเอากันทาสีมาด้วยอย่างนี้เราก็ทาสีไม่ได้เออ
สี่
เล่นไม่ดีอ่ะเล่นเอากันทาสีมา <laughs> เอา ยุนลังนะครับยุนลัง สร้างอะไรมาเอ้ยผมลืมเปลี่ยนลูกเต๋าอีกแล้วเอ้ยขี้ลืมนะวะ
สอง
ยุนลังก็ไม่ได้เปลี่ยนลูกเต๋าใช่ไหมเนี่ย อ่าถือว่าเจ้ากันวะ ไงเพื่อน นอนคุกนะนอนคุกนะนอน
สิบสอง
เออไม่ออกเกาะนะไม่ออกเกาะเดี๋ยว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  กดไม่ติด <laughs> ไงวะเออ
สี่
ต่างคนต่างไม่ได้เอานี่ ต่างไม่ได้เปลี่ยนลูกเต๋านะครับต่างไม่ได้เปลี่ยนลูกเต๋ามามามาตรงนี้แหละมาตรงนี้แหละ โดดไปทีนึงคอนเสิร์ตมานะครับคอนเสิร์ตมาไปในแถวนะไปในแถววับ
ไม่มาสำเร็จ
ไปแดงฉานะเชิญไหมเนี่ย เอ้ยเชิญไปก่อนนิดนึงโอ้โห
ตาฉันแล้ว
หมัดมาไหมลูกหมัดไม่มานะครับหมัดไม่มา
สิบสอง
เออหมัดไม่มาเสียดายหมัดไม่มา
ขโมยสำเร็จ
โดดไปทีนึงรองเท้าไปแถวไปเนี่ยโอ้โหคอนเสิร์ตพึบเลย
การไม่มาสำเร็จ
เอาแล้ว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  ไปแดงฉันแดงฉันเออเอาตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้ละกัน เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละควับไปทีนึง
ตาฉันแล้ว
เชิญไหมเนี่ยไม่เชิญนะครับหมัดออกนะหมัดออก สิบเอ็ดได้ไหมเอ้ยสิบเอ็ดได้ชกไปก่อนนิดนึง ปึกเข้าไปนึงโอ้โหรักพี่ปึกรักพี่ปึกไปแดงฉันนะเดี๋ยวไปตกเมืองที่มีคอนเสิร์ตนะ
ขโมยสำเร็จ
ไปตกเมืองที่มีคอนเสิร์ตปั๊บไปทีนึงสร้างแลนด์มาร์คนะสร้างแลนด์มาร์คเลยโอ้โหยังไม่ได้กดสร้างนะนี่แน่
ชิโย
เหมือนจะติดนะครับโอ้โห
ตาฉันแล้ว
ไม่ตัดการ์ดอีกแล้วโอ้ย อย่างวะ โอ้โหไม่ตัดการ์ดไม่ตัดการ์ด
สอง
ไปแดงฉันนะครับไปแดงฉัน เชิญไหมเนี่ย เชิญนะครับปึ๊กเข้าไปทีนึงโอ้โหปิวไปแล้วนะครับยุนลังโอ้ยขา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 ย
ยอด
ล้มละลายเลยโอ้ยโหเนี่ย <laughs> อ่ะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าสวีทเลน่านะใครที่ หาการนี้ก็ขอให้หมดน้อยๆนะครับ แล้วก็เอามาเล่นให้อ่าสนุกนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย